Okay, let's go.
ไข่มันทิ้งไปซะละ แยก นี่น้ำเดือดแล้วก็นี่เลยนะครับ ใส่ลงไปนี่
Okay, let's go.
สวัสดีครับครัวบ้านๆ กรุงวันนี้ไปตลาดมานะครับ ได้ปลาตะเพียนมาหนึ่งตัว ไม่ว่าจะลาบ นี่ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ นี่ หั่นยังไงดี นี่ โอเค เดี๋ยวจะลาบครับ แล้วผมก็มาขอดเกล็ดออกนะครับ เดี๋ยวจะเอาไส้ออก ล้างทำความสะอาด <coughs> โอ้ย <coughs> ตัวใหญ่เนี่ย นี่หลังจากล้างทำความสะอาดปลา เดี๋ยวไส้ออก แล้วก็แล่ ให้ผมเก็บเกล็ดไว้ด้วย เดี๋ยวเผื่อได้ทอดโรยนะครับ เอาไส้ออกก่อนเลย อันดับแรก โอ้ มีไข่ด้วยนะเนี่ย ปาดไข่มันทิ้งไปซะละ แยกไข่ไว้ครับ เอาละครับ นี่ไส้มันไข่มันนะ นี่ตัวปลา เดี๋ยวแล่ครับ โอเค มีการแล่ก็แล่อย่างนี้ แล่ให้ได้เนื้ออย่างนี้นะ โอเคครับ ใส่ขาเข้าไปด้วยนะครับ มีนิ้วเดียว เอานี่ นี่ครับ สับเสร็จแล้วใส่ขาด้วยนะ นี่ นี่น้ำเดือดแล้วก็นี่เลยนะครับ ใส่ลงไปนี่ รอให้สุกครับ เอาละครับพอน้ำ เดือดนะ ก็นี่เลยตักน้ำเดือดเดือดนี่มาใส่ เนื้อปลาของเราที่สับไว้ ร้อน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  แล้วก็คน คนจนให้ เนี่ยครับ แล้วก็เทน้ำ นี่แหละที่เข้าไปในนี้ เหมือนเดิม ทำหลายๆรอบจนเนื้อปลามันสุกนะครับ ตักน้ำร้อนๆมาแล้วก็คน ควันระอุอย่างนี้เลยนะครับให้มันเนื้อปลามันสุกเลย นี่ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลาทอดนะครับใส่ลงไปเลย ทอดให้พอเหลือง นี่ มาครับหลังจากที่มันได้เนื้อสุกแล้วนะ ก็ อันดับแรกเลย พริกป่น พริกเผ็ดมากนะเนี่ย แค่นี้ก่อน นี่ ปรุงรส มะนาวครับ พริกขี้หนูซอย ข่าซอย พอปรุงเสร็จหลังจากนั้นก็ใส่นี่เลยครับ นี่ ตักใส่จานครับ นี่ นี่ ปลา ไข่ปลา สมุนไพรเยอะไปหน่อยนะครับ คนจนเละแล้วมั้งเนี่ย นี่ไข่ปลาอยู่นี่ นี่ครับ ต้มหัวปลาตะเพียน ใส่พริกป่นเข้าไปด้วยนะ เผ็ดร้อน นี่มาแล้วครับ วันนี้ลาบปลาตะเพียนนะครับหนึ่งตัวสั่งรังสรรค์เมนูได้โอ้โหกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะวันนี้ นี่มีกับข้าวหลายอย่างที่ผมทำไว้นะครับนี่ลาบปลา ก็ ยังเหลืออยู่ ใส่จานมา นี่ครับต้มปลาตะเพียน ต้มโครงปลาตะเพียนนะ มีโครงมีไข่อะไรด้วย นี่ครับพุงปลามันอร่อยไข่มันอยู่นี่นะครับนี่ ใช่หรือเปล่าเออใช่ นี่ครับไข่มัน อันนี้ผักน้ำมันหอยดอกแคนะครับชอบกินนะครับอันนี้เป็นกระเทียมเจียวและ เกล็ดปลาทอดนี่เวลากินก็ ใส่นี่ไปเลยเนาะ อันนี้เป็นผัก ส่วนนี้ทำไว้ให้เด็กๆนะครับ หมูยอทอด โอเควันนี้ นี่มีข้าวเหนียว เพิ่งนึ่งมาเหมือนกันร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวมาชิมกันนะ โอเคครับ มาแล้วครับสวัสดีครับ ครัวบ้านๆกลางกรุงนะวันนี้ผมทำเมนู ปลาตะเพียนแค่หนึ่งตัวนะครับซื้อมา50 บาท แล้วก็ไม่รวมผักไม่รวมอย่างอื่นนะครับ วันนี้ผมมารังสรรค์เมนูเป็นเมนูลาบปลา เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงหน้าตามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ นี่ ลาบปลา ต้มหัวปลาอันนี้ลาบตัวลาบปลานะครับนี่เอาเกล็ดมาทอดกับ เจียวกระเทียมนะครับ นี่ข้าวเหนียว ร้อนๆ เดี๋ยวมาชิมกันเลย นี่ นี่ ปั้นเลยครับนี่ ปั้นนะครับ กิน เอาเกล็ดปลา ไปด้วย จะได้กรอบๆจะได้อร่อย นี่ ฟังเสียงเกล็ดปลาทอดมันกรอบ ยอดเลย มาชิม ต้มโครงปลาแล้วนี่ มีไข่ด้วยนะ นี่ กินน้ำซุปก่อน มัน มันขมพอดีอ่ะ นี่ครับ เนี่ย ปลาอย่างนี้มันอร่อยนะ ตรงกระเทียมเจียวเนี่ย มาเหรอ มาดูไข่ปลานี่ หยดย้อย ปลาตะเพียนก้างมันเยอะนะ แต่ว่าเนื้อมันอร่อย เนื้อมันหวาน กับปลาอะไรนะอีกตัวนึงที่มันลาบอร่อย ปลาในก็ลาบอร่อย ปลา ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ นึกชื่อไม่ออกปลาแล้ว ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยอร่อย มาลาบ โหอร่อยครับ ไม่ผิดหวังเสียเวลาทำ2 ชั่วโมงนะ ใส่ขาเข้าไปด้วย เวลากัดขามันจะแบบซ่าๆลิ้น ระวังก้างให้เลย เดี๋ยวขอตัวกินก่อน หิวข้าวมาก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ